ก็ วันนี้ขอมารีวิวที่พักนะตาม ที่หลายๆคนอยากจะรู้ ว่าที่พักสำหรับการกักตัว สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วต้องมากักตัว สิบสี่ วันเป็นอย่างไรบ้าง สถานที่พักแห่งนี้เป็นสถานที่พำนักสำหรับพระสงฆ์ที่ เดินทางมาจากต่างประเทศนะอาตมาภาพเดินทางมาจากประเทศเยอรมนี แล้วก็มาเข้าพักวันนี้เป็นวันที่สอง ก็เลยจะมารีวิว ที่พักสำหรับ พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็จะได้มาพักที่ อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการว่าเป็นอย่างไรบ้างมาดูบรรยากาศ รอบๆกันก่อนนะ อันนี้เป็นบรรยากาศบริเวณด้านนอกระเบียง ของสถานที่พัก อาตมาภาพได้มาพักอยู่ที่ชั้นเก้า ที่โรงแรม เอช ทู ดู บางบ่อสมุทรปราการ ส่วนบริเวณด้านใน ด้านในห้องพักก็ จะมีเตียง สำหรับเตียงเป็นที่พัก หนึ่งเตียง ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ตู้สำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆ สำหรับ เก็บของมีค่าสำคัญต่างๆ อันนี้ก็เป็น ตู้ แล้วก็มีกระเป๋าสำหรับที่เดินทางมาด้วย แล้วก็มีเตียงสำหรับผู้เดียวแล้วก็มีพระพุทธรูปสำหรับไว้ทำวัดเช้าเย็น สำหรับห้องพระภิกษุสงฆ์สามเณร แล้วก็บริเวณด้านนี้จะ มีบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่า ไม่ได้หันหน้าเข้าโรงแรมหันหน้าออกไปยังบริเวณด้านนอก มีโต๊ะทำงานหนึ่งตัว แล้วก็จะมีทีวีให้เครื่องปรับอากาศ มีทีวีมีเครื่องปรับอากาศให้ ในบริเวณ ที่พัก นั่งเล่นก็จะมีทีวี มีโซฟาหนึ่งตัว สำหรับนั่งดูข่าวดูอะไร นะทางด้านนี้ก็จะมีซิงค์สำหรับล้างจานล้างถ้วยล้างชาม เขาก็จะมี อะไรต่างๆมาไว้ให้เรานะ ถ้วยชามแล้วก็ น้ำยา แล้วก็จะมีตู้เย็น จะมีตู้เย็นหนึ่งเครื่องนะ สำหรับ ที่เก็บของ แช่น้ำ อะไรต่างๆ สำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มาพักที่นี่เขาจะมีน้ำมาให้ น้ำเป็นน้ำปานะเป็นน้ำผลไม้ แล้วก็มีนมแช่ไว้ให้ แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์ที่ ท่านมารับประเคนไว้ให้อันนี้เป็นน้ำที่เขาเตรียมไว้ประมาณ ห้าแพ็คนะสำหรับ อยู่ตลอดระยะเวลาสิบสี่วัน นี่เป็นบริเวณภายในห้องพัก ส่วนด้านนี้จะมี ห้องน้ำและมีถังขยะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำสำหรับ ส่วนตัวนะเป็นห้องน้ำส่วนตัว ก็ ถือว่าใช้ได้พอสมควร ไม่ถึงกับ เลิศหรูมากแต่ก็พอใช้ได้ เป็นห้องอาบน้ำห้องสุขา บริเวณห้องพักก็จะประมาณนี้นะ ก็จะประมาณนี้มีตู้ มีเตียงสำหรับ นอนพักผ่อนแล้วก็มีโต๊ะทำงาน สำหรับอ่านหนังสือเขียนหนังสือหรือว่า ทำงานอะไรต่างๆได้ นี่จะเป็นบรรยากาศบริเวณด้านนอกอันนี้จะเป็นต้นไม้ที่เอามาด้วยนะ ต้นเชอรี่ที่ เอามาจากเยอรมันด้วยแล้วก็มา ใส่ขวดไว้กลัวมันจะตายเอามาแช่ไว้ก่อน มันก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนบางห้องอาจจะดีกว่านี้ บางห้องอาจจะดีกว่า บางห้องอาจจะมีสองห้องอาจจะเป็นห้อง นั่งเล่นด้วยแล้วก็จะมี ห้อง นอนด้วยต่างหาก แต่ว่าสำหรับอาตมาได้มาพักที่นี่ก็ เป็นห้องเดียวกันนะตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่น ที่นั่งดูละครทีวีดูทีวีดูข่าวอะไรต่างๆส่วนตรงนี้จะเป็นเตียง นะมีห้องน้ำในตัว มีที่ล้างจานมีตู้เย็น ให้ อาหารก็จะนำมาเสิร์ฟ วันละสองครั้งสำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณร อันนี้บริเวณด้านนอก ด้านนอกห้องก็จะมี อย่างนี้ประมาณนี้ จะมีโต๊ะอยู่หน้าห้องทุกวันเอ่อทุกๆห้องนะ จะมีโต๊ะหนึ่งตัวอยู่ ข้างนอกสำหรับเอาอาหารมาวางไว้ถวายคนที่ขึ้นมาเขาก็จะเอาอาหารมาวางไว้สองเวลา ตอนเช้าเจ็ดโมง ตอนเพลก็ประมาณสิบเอ็ดโมงก็จะมาวางไว้ อาหารก็มีพระคุณเจ้ามารับประเคนถวายให้แล้วเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะ เขาห้ามไม่ให้เราเดินออกจากห้องไปที่ไหนนะให้อยู่แต่เฉพาะภายในบริเวณห้องพัก ไปไหนไม่ได้ก็สิบสี่วันก็อยู่ที่นี่ ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่สิบสี่วันภายในห้องนี้นะก็มีเดินออกไปได้ที่ระเบียงบ้าง นะ โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ